ยาเสพติดนี่ มันทำให้เกิดความเดือดร้อนหลายอย่าง โดยที่ ไม่ได้ตั้งใจ ทาง ราชการ โดย ตำรวจ โดย โรงพยาบาล โดยคนเอกชนต่างๆ เดือดร้อนหมด และสิ้นเปลือง สิ้นเปลืองแล้วก็ คนทั่วประเทศก็สิ้นเปลือง แทนที่จะ มีเงินทองมีทุน มาสร้างบ้านเมือง ให้ สบาย ให้เจริญ มัวแต่ต้องมา ปราบยาเสพติดมัวแต่ต้องมา เสียเงินค่าดูแลรักษาทั้งผู้ เสพยาทั้งผู้ที่เป็น คนที่เดือดร้อน อย่างนี้ก็เสียทั้งเงิน และเสีย
ความตอนหนึ่งในพระราชดำรัสพระราชทานแก่คณะบุคคลต่างๆ ที่เข้าเฝ้าถวายพระพรชัยมงคล ในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาดุสิตดาลัยจิตรลดา วันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2545 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ ขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว 2567 ระดับเพชร ดังนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ ตั้งอยู่หลังที่ว่าการอำเภอศรีมหาโพธิ์ ตำบลศรีมหาโพธิ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี มีเขตพื้นที่ให้การบริการ 10 ตำบล 1 ศูนย์การเรียนรู้ ประชาชนในอำเภอศรีมหาโพธิ์ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวศศิธร จันทรสุข ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ การดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปี 2567 ได้มีการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ ดังนี้ 1. มาตรการด้านการป้องกัน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ตามแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และสร้างภูมิคุ้มกันจากยาเสพติด มีการจัดโครงการอบรมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาเป็นประจำ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ มีการดำเนินงานทั้งสิ้น 11 ห้องเรียน ได้แก่ ห้องเรียน สกร.ระดับตำบลบางกุ้ง ห้องเรียน สกร.ระดับตำบลกอกสมบูรณ์ ห้องเรียน สกร.ระดับตำบลหนองโพง ห้องเรียน สกร.ระดับตำบลท่าตูม ห้องเรียน สกร.ระดับตำบลสัมพันธ์ ห้องเรียน สกร.ระดับตำบลศรีมหาโพธิ์ ห้องเรียน สกร.ระดับตำบลหัวหว้า ห้องเรียน สกร.ระดับตำบลหาดยาง ห้องเรียน สกร.ระดับตำบลดงกระทงยาม ห้องเรียน สกร.ระดับตำบลบ้านทาม และห้องเรียนศูนย์การเรียนรู้ชุมชนตำบลท่าตูม โดยแต่ละห้องเรียนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ 1. ฝ่ายการเรียน 2. ฝ่ายการงาน 3. ฝ่ายกิจกรรม และ 4. ฝ่ายสารวัตรนักเรียน เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกได้ห่างไกลจากยาเสพติด และมีการประเมินผลการดำเนินงาน ประกาศผลและมอบเกียรติบัตรห้องเรียนดีเด่น 2. มาตรการด้านค้นหา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ ดำเนินการจัดระบบช่วยเหลือดูแลนักศึกษาให้มีประสิทธิภาพ มีการจัดทำข้อมูลนักศึกษา มีการเยี่ยมบ้านผู้เรียน มีการแจ้งเบาะแสจากตู้เสมารักษ์ จากการสำรวจสภาพการใช้ยาเสพติด มีการจำแนกผู้เรียนออกเป็น 5 กลุ่ม คือ ปลอด เสี่ยง เสพ ติด ค้า และมีการรายงานผลต่อต้นสังกัด ประจำปี 2567 พบว่า นักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ เป็นกลุ่มปลอดภัยจากยาเสพติด 3. มาตรการด้านรักษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ ได้กำหนดนโยบายในการบำบัดและส่งต่อให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อบำบัดรักษา ฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดภายในสถานศึกษา มีการให้คำปรึกษาและให้เครือข่ายผู้ปกครองดูแลเอาใจใส่และคอยติดตามเป็นระยะ 4. มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ ดำเนินการจัดให้มีตู้เสมารักษ์ และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ ในการรับเรื่องร้องเรียนปัญหายาเสพติดและอบายมุข รวมทั้งมีเครือข่ายการดำเนินงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดและอบายมุข 5. มาตรการด้านการบริหารจัดการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ ได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการ 3 ระดับ ได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะกรรมการทำงานห้องเรียนสีขาว เพื่อกำหนดกลยุทธ์และนโยบาย มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ มีการจัดสภาพแวดล้อมของสถานศึกษา กำจัดจุดเสี่ยงต่างๆภายในสถานศึกษา และการกำกับดูแลและติดตามประเมินผล รวมถึงสรุปผลต่อต้นสังกัด และประสานงานต่อทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ มีการลงนามบันทึกข้อตกลง MOU เรื่องการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข ภายในสถานศึกษากับสถานศึกษาในเครือข่ายได้แก่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านสร้าง โรงเรียนวัดอรัญญภัยศรี โรงเรียนบ้านบุยายใบ และสาธารณสุขอำเภอศรีมหาโพธิ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ มีผลงานที่เป็นเลิศ Best Practice ชื่อผลงาน การพัฒนาสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้วิธีการหรือรูปแบบโครงงานเป็นฐาน โดยใช้กระบวนการขับเคลื่อนการดำเนินงาน PDCA P คือ Plan วางแผน D คือ Do ลงมือทำ C คือ Check เช็คตรวจสอบประเมินผล A คือ Action ปรับปรุงดำเนินงานให้เหมาะสม P มีการประชุมวางแผนในการดำเนินโครงการ D เป็นการลงมือปฏิบัติตามแผนที่กำหนด C มีการตรวจสอบนิเทศติดตามการดำเนินโครงการ A นำผลการดำเนินการมาปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา จากการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ ส่งผลให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ได้รับรางวัลและมีผลงานดีเด่น ได้แก่ รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2565 จากกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหารคณะครู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ มุ่งมั่น ตั้งใจ ในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข